สวัสดีครับ ผม Farr PitStop ครับ วันนี้ครับผมกลับมาที่ Yamaha Rider Clup Pattaya by Mityon อีกครั้งฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูของแต่งนะครับของ Yamaha ในโชว์รูมแห่งนี้นะครับว่าที่เนี่ยมีของแต่งเอาไว้ support ลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง แบรนด์อะไรบ้าง ยี่ห้ออะไรบ้างนะครับรวมไปถึงพวกหมวกและเสื้อเครื่องแต่งกายนะครับสำหรับชาว biker ทุกคนนะครับว่าที่เนี่ยจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาน้องตูนฮะคนเดิมครับว่าตูนจะแนะนำอะไรเราได้บ้างนะครับไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องตูนแล้วฮะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า อ่าน้องตูนคนเดิมฮะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวตูนจะพาเราชมก่อนเดี๋ยวเราเริ่มจากพวกหมวกก่อนเนอะว่าตอนนี้ที่เนี่ยมีหมวกอะไรบ้างอ่าอ่าอ่า
ได้ครับ ครับพี่ ได้ครับพี่ อ่า
อ่าเป็นเป็นเป็นอันเลยแนะนำเป็นอันเลย
เป็นไหนเป็นอันเนาะครับเราก็จะมีในเรื่องของถ้าเป็นหมวกตัวเริ่มต้นแล้วก็มีในเรื่องของที่เป็นแบรนด์บ้านเราเป็นวิมูล่า
อ่า อ่า
อ่าวิมูล่าครับอันนี้ทุกคนก็รู้จักดีแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกก็จะเป็นในเรื่องของหมวกแบรนด์อิตาลีแอโร่
อืม อืม
อ่านี่ก็ได้มาแล้วครับ
เดี๋ยวบีโบล่านี่ราคาอยู่ในช่วงช่วง
สองสามพัน
สองสามพันอ่า
สองสามพันครับใช่
อ่าอ่า
ถ้าอย่างส่วนแอโร่ก็อยู่ประมาณสี่ห้าพัน
อืม
กลางๆไม่ไม่ได้แพงมากครับแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกเป็นในเรื่องของแบรนด์ไทยเหมือนกันอ่าดัดดี้
อืมอืมอืม อืม อืม
อันนี้ก็ขยับราคาขึ้นไปนิดนึงเจ็ดแปดพัน
อืม อ่าฮะ เจ็ดแปดพันอ๋อ
ครับแต่ว่า ตัวดัดดี้ก็จะเป็น pure carbon นะพี่ก็คือจะเบา
อือ อ๋อเป็น pure แล้วเบาแล้วด้วย
ใช่ครับเบา
อุ้ยแต่เจ็ดแปดพันเบียว pure คาร์บอนนี่ถือว่าโคตรถูกนะ
ก็ใช่ใช่ถูกถูกใช่พี่
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะมีหลายๆสีสีเหลืองสีขาวครับหรือว่าจะเป็น
อืม อืมอืมอื
pure
ม
ล้วนก็มี
อืมอืมอืม
ครับผม ครับ
อ๋อนี่ก็นี่มีหลายใบเลย
แล้วก็ มีหลายใบมีหลายใบพี่มีหลายไซส์ด้วยครับแล้วก็
อ่า หลายไซส์อืม
อันนี้สุดยอดหมวกกันน็อก touring ครับชูเบิร์ก
อ่าชูเบิร์กอืม
ทุกคนรู้จัก
ชูเบิร์กนี่ส่วนใหญ่มันมันจะเป็นเปิดคางขึ้นได้ด้วยอ่า
ใช่เปิดค้างครับเป็นหมวก touring
อื
ใช่
ม
ที่สุดแหละ
แต่ชูเบิร์กก็รู้รู้ราคาอยู่นะ
ครับราคา
สองหมื่นบวก
สองหมื่นครับสองหมื่นบวกครับใช่
อ่าสองหมื่นบวกทุกอันนะอ่ามีหลายไซส์ไหมชูเบิร์กที่นี่มีหลายไซส์ไหม
มีมีหลายไซส์ครับสั่งได้นะครับถ้าไซส์ไม่มีก็สามารถออเดอร์ได้
อ่า
สั่งได้เลยครับใช่
อืมอืมอืม
แล้วก็มีเป็นเรื่องของเสื้อยืด
อ่า อ่า
อ่า ลอสซี่อะไรแบบนี้ครับ
อือฮึอือฮึ
อ่าแล้วแต่คนชอบแล้วก็มีให้เลือกครับ แล้วก็
อ่า
เป็นเสื้อกาด นี่
อืม
เสื้อกาด
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นอีกแบรนด์ละ
อ่าอันนี้อภัยสตาร์อันนี้ทุกคนรู้จักดี
อืม อ่าใช่ใช่อ่า
แบรนด์เนม ครับ ก็มีหลายแบบ
ก็ก็มีเยอะนะก็มีเยอะนะสำหรับโชว์รูม
ก็ใช่ใช่ใช่พี่
ไว้ support ลูกค้าอย่างที่บอกตอนนั้นก็คือ
ครับ
gift voucher
ใช่
อ่ามี gift voucher เท่าไหร่เอามาเป็นพวกนี้ได้หมด
ใช่แลกซื้อได้ครับ
อ่า
ฟรี
โอเค
<laughs> ครับแล้วก็ข้างบนนิดนึงเป็นเสื้อ Yamaha ครับ
อ่าฮะอ่า
อันนี้ของแบรนด์เราเองแล้ว
อ่า
ครับ Yamaha
เอออันนี้ไม่มีไม่ได้นะ
ครับ
<laughs> ของมันต้องมีของมันต้องมี
ใช่แล้วก็นอกจากเสื้อกาดแบบนี้ก็พวก racing suit ก็สั่งได้นะครับ
อืม
ใช่แต่เราไม่ได้เอามาโชว์
อืมก็เป็นเอาพายทั้งหมด
เพราะ ใช่เป็น Alpine ทั้งหมดครับมีครับใช่อันนี้ก็
อื ม
Schuberg เหมือนกันตัวท็อปใช่ครับ
อ่าชูเบิร์ก อ่ามัน
เหมือนกันเป็นก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็นของ
อืม
เอช เจ ซี
อืม
อ่าครับพี่แล้วก็มีเรียวครับแล้วก็
มีเลียวด้วยอ่า
ยี่ห้ออื่นก็เหมือนกับที่พูดไปเมื่อกี้
อือหืออือหืออืม
ครับผมแล้วก็ ขยับมาด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งแล้ว
อ่าที่ตัวรถละ
อ่า ใช่ครับที่ตัวรถครับพี่
อืมอืม
ก็มีท้ายสั้นการ์ดหม้อน้ำอ่า
อ่า
ครอบถัง
อืม
ครับผมแล้วก็พวกขาจับกันสะบัดกันสะบัดครับ ก็แทบจะครบวงจร
อืม อืม
อะไรไม่มีก็สั่งได้โช้คหน้าโช้คหลังสั่งได้หมด
โช้คเนี่ยเราก็มีทุกแบรนด์ไหม
อ่าทุกแบรนด์ครับวาย
อ่า
เอส เอส Hyper Pro หรือว่า Öhlins ก็มีหมดครับ
อ่ามีหมดแค่นี้ก็ครบแล้ว
ใช่ ครับ
อ่าแค่นี้ร้านอื่นก็ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ครับ ใช่แล้วก็เป็นพวกโม่งอ่าอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่อุดกระจกอะไรแบบนี้ครับ Spoon อ่าพี่แล้วก็มีในเรื่องของหมวกแล้วก็กระเป๋าคาดเอว
อ่า อืม อืม อืม
กระเป๋าข้างรถ
ง่ายๆซื้อรถที่เนี่ย
จบ
อยากหล่ออยากเต็มก็ออกจากที่นี่ได้หมด
ใช่พี่จบเลยครบวงจร
อ่า อ่าเดี๋ยว
ครับพี่
เดี๋ยวเราไปดูตู้ไฮไลท์ก่อนตู้ไฮไลท์ตู้ไฮไลท์ตู้ไฮไลท์
<laughs> ตัวได้ได้ได้พี่ โอเค
ตู้นี้นี่เทพเลย
ใช่
อ่าของดีทั้งหมด
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ใช่
มียัน Brembo
ใช่ครับปั๊มล่างปั๊มบนมีหมดครับอยากได้สเปคไหนก็สั่งได้ครับลอตซี่ก็หาให้ได้นะถ้าลูกค้าอยากได้
อ่า อืมเอาจริงๆอ่ะศูนย์จะไม่ค่อยมี Brembo นะ
ใช่ใช่ถ้าส่วนใหญ่
ถูกไหมศูนย์ศูนย์ส่วนใหญ่ไม่มีนะ
ใช่ใช่ที่เห็นนะครับใช่ที่นี่ก็มีหมด
เออ เออ อย่างมากก็กันสะบัดเพราะว่าที่ที่พี่เห็นมานี่คือของพวกนี้จะไม่ค่อยมี
ใช่ ใช่
อ่านี่มียันไอ้นี่เลยอ่ะกระปุกน้ำมันเบรกมิโซมา
<laughs> ใช่ครับ
เออมียันตู้ปลา
ใช่พี่พยายาม
อันนี้กระจก ซี อาร์ จี
ใช่ใช่พี่
อ่า
อ่าอ่า power racing พี่ไม่ใช่ใช่ power racing ครับ
อ๋อ Power Racing นะไม่ใช่นะ
power racing
ตัวนี้เป็น เอ็ม โฟร์ ดำ
เอ็ม โฟ ดำใช่เทาก็มีแต่ไม่ได้เอามาโชว์
หยอดแดง เฮ้ยแต่ดำนี่หายากกว่านะมันเหมือนมันหมดไปพักนึงแล้วนะ
สวยดุ ใช่พี่
อันนี้มีคู่เดียวปะเนี่ย
มีคู่เดียวในร้านครับ
เอานี่ rare item ครับ rare item ฮะ
<laughs> มีคู่เดียวครับส่วนใหญ่เป็น สีเทาที่มี
rare item ครับอืมเท่าไหร่เนี่ยสองแปดห้า
สองแปดห้าสองแปดห้าพี่ครับ
สองแปดห้านี่พร้อมใส่ไหม
พร้อมใส่พี่ พร้อมใส่ครับ
อืม อืมสี่หูร้อย
ใช่ใช่ร้อยมิล
อ่า หูร้อยมิลนี่ก็ใส่รถญี่ปุ่นได้ทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
Yamaha นี่ได้ทุกคันได้ยันทีแม็กอ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถก่อนเนอะ
ใช่ ได้ครับ
ว่ารถแต่ละคันที่ใส่ของแต่งไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง
ได้ครับพี่
อ่าไปไปไปอ่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่
อ่า
MT09
ครับผม
อ่าอันนี้ปีสองพันยี่สิบ
อ่าสิบเก้า
สิบเก้าอันนี้ปีสองพันสิบเก้าอ่า
สิบเก้าครับแต่ว่า ขายยาวถึงยี่สิบเลยสีนี้ ครับ
อ๋อโอเคโอเคก็อันนี้ถือว่าเป็น สีตั้งแต่ปี สิบเก้า แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเป็นล้อสีนี้อะไรอย่างนี้มาเลย
ใช่ครับ
อ่าทีนี้เดี๋ยวให้ตูนแนะนำหน่อยว่ารถคันนี้ มีอะไรบ้าง
ได้ครับ
อ่า
อ่าเริ่มต้นที่ด้านหน้าเลยครับไฟฟ้าก็จะเป็นในเรื่องของเชลแม็ก
อ่าข้างหน้าเลย
อ่า
อืม
ชิ้นหนึ่ง
อือหือ
อันนี้ก็ประมาณ ห้าพัน
อืม
ห้าพัน ครับของแท้อ่าแล้วก็กระจกปลายแฮนด์
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
Power Racing
อืม
อันนี้ก็เก้าร้อย
อืม
ครับแล้วก็มีขาจับกันสะบัดแล้วก็ อ่ากันสะบัดไว้ตรงรุ่นนะครับขาก็ตรงรุ่นครับ
อ๋อขาก็วาย เอส เอส ด้วย
ใช่ครับใช่ครับพี่ประมาณหมื่นสองพัน
อืมโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้ใช่แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีในเรื่องของกันล้มด้านหน้า
อืม
ครับผม นี่ไฟเกียร์ครับ
อืม
อันนี้ไม่อันนี้ สองพัน กว่าบาท ใช่ครับแล้วก็การหม้อน้ำ
อืมอืม อืม
อันนี้ก็ สองพัน กว่าบาทเหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของ Spoon
อืม
ใช่
สปูนยกรถ
ใช่ครับยกรถเอาไว้สวิตง่ายๆแล้วก็เกียร์โยงเกียร์โยงก็มีใช่เกียร์โยงครับอันนี้
อ่านี่ อันนี้ไฮไลท์เลย
ห้าพัน ไม่แพงไม่แพงมากครับ
อืม
แล้วก็ใช้ดีด้วย
แต่งานดีนะเนี่ย
ใช่
งานดูจากงาน ซี เอ็น ซี แล้วงานดีนะ
ใช่ครับ อ่า
อืม
แล้วก็
ก็คร่าวๆประมาณนี้
ใช่ใช่ครับพี่
คันนี้คันนี้นี่รวมรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยตูน
ครับพี่
ของแต่งเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้คันนี้
สามหมื่น
สามหมื่นเนาะ
ประมาณสามหมื่นครับใช่พี่
อ่า อยู่ยังอยู่ถ้าเป็น MT09 ตอนนี้ Gift Voucher เป็นไงไม่รู้
อ่า gift voucher ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ gift voucher สองหมื่นห้า
เล็ดมานิดนึง
ใช่เล่นมานิดนึง
เล็ดมานิดนึงนะ
<laughs> เล่นมานิดนึงเล่นมัน
เล็ดมานิดนึงจริงๆก็เอา
ครับเล่นมานิดนึง
สมมุติเอาของหลักไว้นะ เอา
ปลดไอ้นั่นออกนะ
ปลดปลดกันล้มหน้าปลด Spoon ก็
ก็พอดีใช่ครับ
จบละ อ่าอ่าหรือจริงๆแล้วไม่ต้องปลดหรอกเติมอีกหน่อยเดียวห้าพันโคตรคุ้ม
เติมใช่ คุ้มใช่พี่
อืมอืมอืม
แล้วก็ทุกชิ้นส่วนเรารับประกันออกจากศูนย์นะ
แล้วที่ศูนย์ใส่ให้ด้วยจะมีปัญหาอะไรก็วิ่งเข้าศูนย์อย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่วิ่งเข้าศูนย์ได้เลยครับเราเคลมให้ถ้าหากใช้ไปแล้วเกิดปัญหาเองโดยอัตโนมัติ
อ่า อือหืออือหืออ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกัน
คันต่อไปอา อาร์ ซิก แล้วกัน อาร์ ซิก
อ่าไป อาร์ซิกครับคันนี้แน่นอยู่คันนี้แน่นอยู่
อ่าครับ คันนี้นั่นอยู่
อ่าคันนี้แน่น ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ อาร์ ซิก แล้ว
<laughs> ครับผม
คันนี้ของเยอะอยู่เดี๋ยวให้ตูนแนะนำว่าคันนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ครับกก็จะมีในเรื่องของชิวหน้า
ไป อ่า
Zero Gravity ครับ
อืม
อ่าแล้วก็อุดกระจกอ่ากิเลส
อืม
ครับผม
เฮ้ยนี่ของแพงหมดเลยเนี่ยกิเลสด้วย
อันนี้ของแพงครับแล้วก็มีครอบถัง
อ่า อืม
ของแคเวอร์อ่าแคเวอร์วูฟ
อ่า
ครับ แล้วก็กันรอยถังอ่ากันรอยถังเวลาเติมน้ำมันกันเขามาโดนตรงฝาถังก็ไฟเกียร์
อืม อือหืออือหือ อ่าเอออันนี้สวยว่ะ
อันนี้มีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์ครับ
อืม อ่าอ่าอ่าสวยด้วยสวยด้วย
แล้วก็ไฮไลท์คันนี้อยู่ที่อันนี้
โชค
โช้คหลัง Öhlins ครับ
นี่ติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยฮะ
<laughs> ใช่เพิ่งใส่ครับ
กลัวกลัวไม่รู้กลัวไม่รู้อ่า
ใช่ ที ทีเอ็กซ์ อันนี้ครับ
อืม เท่าไหร่ ที ที เอ็กซ์ เนี่ย
อันนี้ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ครับพี่
อืมโคตรอลังนะ
<laughs> ปรับละเอียดยิบเลยครับเหมาะกับสาย
อือหือ
drag อันนี้
อ่าสายสนามสายสนามอืมอืมอืมมีมี
ครับสายสนามใช่พี่
Spoon อีกคันนี้
อ่ามี Spoon ครับมี Spoon แล้วก็มีกันล้มข้าง
อืม
ครับคันนี้
อืม
ครับผม อ่า
คันนี้นี่ถ้าอันนี้เท่ากับยังไม่มีเจ้าของถูกไหมตูน
ยังไม่มีครับคันนี้ทำมาขายสำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้รถที่แบบแต่งออกไปจากศูนย์เลยแล้วก็มีรับประกันจากศูนย์ครับ
อ่า อ่า อืม
ใช่
คันนี้รวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่
คันนี้ถ้ารวมตัวรถด้วยอยู่ประมาณหกแสนสามครับ
หกแสนสามรวมของแต่งแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่
คันนี้มี gift voucher เท่าไหร่ R6
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นแล้วก็ฟรีประกัน
ก็เท่ากับว่าห้าแสนกว่าบาท
ใช่ห้าแสนกว่าบาทครับใช่
ตายแล้ว
ใช่พี่
ตายแล้วกำเงินสดมาไม่ถึงหกแสน
ใช่ ใน ในในเจ็ดหมื่นอ่าในห้าแสนไอหกแสนสามที่ผมบอกมาเนี่ยจะมีท่ออีกนะแต่ว่า
เอาเหรอ
ยังไม่ได้ใส่สั่งมาอยู่นั่นคือราคาที่รวมท่อแล้วนะ Akrapovic
อ๋อเป็นเป็นท่ออะไร เป็น Akrapovic ด้วยอ๋อ
คาร์บอนใช่ครับ slip-on
อ่าเป็น slip-on นะ
ใช่ใช่
ก็
ครับ
ถ้าเป็นท่ออย่างนี้เสียงไม่ดังด้วยเพราะว่ามันมี silencer ให้
ใช่ครับใช่พี่ครับ
อ่า อยู่ที่ใครจะชอบชอบแบบไหน
ใช่ใช่ครับ
อ่า แม่ไม่ธรรมดาไว้ที่นี่ไว้ ครบจริงฮะครบจริง
<laughs> ครบครบครับพี่ใช่
เนาะอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปอ่าตอนนี้เรามาอยู่อีกคันหนึ่งเป็นสาย
ครับ
touring เดี๋ยวให้ตูแนะนำมันเป็นรุ่นอะไรยังไง
ใช่ครับ อ่าคันนี้เป็น
อ่า
Super Tenere ครับสุดยอดรถ adventure ขี่เอาไปขี่ข้ามประเทศนะครับส่วนตัวนี้ก็จะพิเศษนิดนึงครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องอาเป็น
อืม อืม
full option แต่งมาจากโรงงาน
อืม อ่าของท่วม
ท่วมเลยครับขี่อย่างเดียวอันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
โอ้เห็นนี่มีทั้งกาดเกิด
ครับ ใช่ใช่ครับ
มีปี๊บไอ้นี่ปี๊บเป็นโลโก้
ใช่
Yamaha เลยเนอะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นอลูผสมพลาสติก
อ๋อ
เอ บี เอส ซึ่ง เห็นแบบนี้ลูกค้าบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ยเป็นพลาสติกแล้วจะแข็งแรงไหมมีเคสแล้วนะครับลูกค้าเอาไปล้ม
อือหืออือ
กล่องไม่เป็นไรเลยรถไม่เป็นอะไรเลยซึ่งแข็งแรงมาก
อ๋อไอ้นี่มันค้ำไว้อ่า
ใช่มันแข็งแรงมากพี่
อ่าเหมือนมันก็เหมือนหลายๆยี่ห้อดังถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
แต่คันนี้นี่พวกกาดพวกอะไรพวกนี้มันก็มีมาแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับก็อันนี้จากโรงงานเลยแล้วก็ถ้าตัว
อืม
full อ่ะก็จะมีในเรื่องของบังลมด้านข้าง
อืม อ๋อ
อ่าครับ
อ่านี่เพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็มีในเรื่องของ crash bar
อือหือมีสปอตไลท์มาเลยไหม
ครับ มีสปอตไลท์มาด้วยครับพี่แล้วก็
อ๋อก็คือให้เป็นเซตนี้เลย
ใช่ครับในสภาพนี้เลย
อ
ที่อยู่ด้านหืน้าพี่ครับ
มก็เท่ากับมีกัน
กันกันไฟหน้าด้วยใช่ครับพี่
กันแมลงอ่า อืม
จบจบคันนี้แล้วก็มีการ์ดพกล่างด้วย
อ่าแข้งแข้ง
ใช่ แข้งใช่ครับ
กันแข้งอ่า
ใช่ ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่พูดมาเมื่อกี้ไม่มีเลยสักอย่างต้องไปแต่งเพิ่ม
อืม
ใช่ครับ
อืม
คุ้ม ครับผม
ราคาคันนี้
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับใช่
อืม gift voucher ล่ะ
อ่าสองหมื่นห้าครับ discount แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ก็โอเคแล้วนะ
ก็โอเคพี่เพราะว่าประกันชั้นหนึ่งตกเกือบสี่หมื่นอ่ะ
นี่มันเท่ากับซื้อปุ๊บก็ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เติมน้ำมันอย่างเดียว
เออ
ครับใช
เออ่ อืมพันสอง
ใช่ พันสองครับแล้วคันนี้ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะอันนี้พิเศษนิดนึงก็คือถ้าถ้าลุยน้ำครึ่งคันอะถ้าเป็นอย่างอ่ะยกตัวอย่างอย่าง
อืม อืม อืม
Tracer หรือว่ารถรถรุ่นอื่นๆที่ท่ออยู่ต่ำดับ
อืม อ่าอ่าใช่อันนี้ท่อมันอยู่ข้างบนเนาะ
อันนี้ไม่ดับ เพราะว่าอยู่บนกองอากาศทุกอย่างยกขึ้นมาข้างบนหมดแล้วครับใช
อืม อืม
่
อ่านี่ท่อท่อไอเสียนะ
นี่ท่ออยู่ข้างบนเลยใช่ครับ
นี่ท่อเสียออกเป็นรถสปอร์ตยุคเมื่อก่อนเลยเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
อืม
ครับ
แล้วที่สำคัญล้อเนี่ย เป็นล้อซี่ลวดด้วย
จุบใช่ครับ tubeless กันแล้วครับก็ไม่มียางใน
อ่า ไม่เป็น tubeless แล้วซี่ลวด
อ่าใช่
tubeless แล้วอ่า
ไม่มียางในครับ
หนึ่ง ครับสำหรับวันนี้ฮะก็ประมาณนี้ก่อนนะ
ใช่ครับ
อ่าให้ให้ให้น้องตูนแนะนำนิดๆหน่อยๆพอเดี๋ยวเราจะมีไปเจาะรถของแต่ละรุ่นแต่ละคันกันเพิ่มเติมอีกทีนี้เราจะรู้แล้วว่าแต่ละคันสเปคเป็นไง
<laughs> ครับผม ได้ครับ
ขี่แล้วเป็นยังไง
ครับผม
อ่าจะสัมภาษณ์ตูนว่าคันนี้ขี่แล้วรู้สึกยังไงเพราะตูนเนี่ยต้องได้สัมผัสเยอะอยู่แล้วเพราะอยู่ที่นี่
ได้ครับ ได้ <laughs> ครับผม
จะรู้นิสัยของรถแต่ละคันว่าวิ่งเป็นยังไง
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูยันเนี่ยตั้งแต่สปอร์ตแล้วก็ cruiser touring อะไรต่อมีอะไรเราเดี๋ยวเราไปหมดจะคลาสสิกจะ
ใช่ครับ ได้ครับพี่
naked
ครับผม
อ่ามีหมดนะ naked ก็มีตั้งแต่ยันตัวเล็กเลยศูนย์สาม
ได้ครับ ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เราไปดูงั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนยังไงก็ฝาก
ครับ
Yamaha Rider Club Pattaya by Mityon ไว้ด้วย
ใช่ครับ ครับ
ฝากน้องตูนไว้ด้วยเบอร์โทรอีกทีนึง
ครับ อ่าศูนย์หกหนึ่งห้าหกสี่เก้าสองหกสองครับ
อ่าขายได้แบ่งกูด้วย
ครับผม ครับ
โอเค
ครับ
งั้นวันนี้ผมไปก่อนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ของ
ครับผม
Farr PitStop ด้วยยังไงวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ